ดูเนื้อในหน่อยนะคะ โอ้โห เนื้อไก่นุ่มเด้ง และลูกชิ้นไก่เหลืองสุกทั่วแล้วเป็นใช้ได้นะคะ เราก็เอาขึ้นได้เลย กลมดิกเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีที่เจ๊ปานบีบ สูตรนี้ก็แบบว่าได้ลูกชิ้นกลมๆนะคะ อยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ปั้นตามชอบเลยค่ะ บีบออกมาตามไซส์ที่ต้องการเลย สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับลูกชิ้นไก่ทอด สูตรใช้ไก่บดไม่ต้องเสียเวลาปั่น ปรุงรสง่ายมาก ขั้นตอนแสนง่าย ได้ลูกชิ้นเนื้อนุ่มเด้งแบบนี้นะคะ โอ้โห น่ากินมากเลย เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของสามเกลอก่อน อันประกอบไปด้วยกระเทียม พริกไทยเม็ด แล้วก็รากผักชีนะคะ นำไปตำหรือสับหรือบดยังไงก็ได้ค่ะ ได้แบบนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้ไก่สับแบบนี้นะคะ ใส่ลงไปในโถปรุง ตามด้วยสามเกลอ ใส่ต้นหอมเพิ่มความหอมอร่อย ใส่แครอทซอยเพิ่มสีสัน ใส่แป้งข้าวโพดหรือแป้งมันก็ได้นะคะ ปรุงรสด้วยผงคนอร์ ผงปรุงรส เกลือป่น น้ำตาลทราย แล้วคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้าเนื้อกันนะคะ คลุกเคล้าจนเข้าเนื้อกันแบบนี้แล้วเป็นใช้ได้นะคะ เนื้อไก่ก็จะเด้งๆหน่อย เสร็จแล้วก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อนนะคะ เจ๊ปานก็จะใส่ถุงมือแบบนี้ แล้วก็เอาน้ำมันเนี่ยมาชโลมให้มือเนี่ยมันๆหน่อยนะคะ วิธีเจ๊ปานทำลูกชิ้นนะคะ วิธีนี้เจ๊ปานก็จะปั้นออกมาอยู่ในมือแบบนี้นะคะ ให้เป็นก้อนกลม แล้วเราก็ใช้ช้อน ช้อนกินข้าวนะคะ จุ่มลงไปในน้ำมัน แล้วเราก็บีบ บีบแล้วก็เอาออกมาทอดเลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้ก็แบบว่าได้ลูกชิ้นกลมๆนะคะ อยากได้ลูกใหญ่ลูกเล็กก็ปั้นตามชอบเลยค่ะ บีบออกมาตามไซส์ที่ต้องการเลย ง่ายมากๆลูกชิ้นก็จะลอยตัวขึ้นมานะคะ เราก็กลับด้านให้สุกทั้งสองฝั่งนะคะ ลูกชิ้นไก่สูตรนี้ทำง่ายไม่ต้องปั่นเลยค่ะ โอ้โห ทำนิดเดียวดูสิเพื่อนๆ ได้เยอะแยะเลยค่ะ ลูกชิ้นไก่สูตรเด้งๆ นุ่มๆ และลูกชิ้นไก่เหลืองสุกทั่วแล้วเป็นใช้ได้นะคะ เราก็เอาขึ้นได้เลย กลมดิกเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีที่เจ๊ปานบีบ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ลูกชิ้นไก่ทอดสูตรไก่บดทำง่าย และก็ทานกับซอสมะเขือเทศซอสพริก หรือว่าซอสไก่ก็ได้นะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆ เจ๊ปานจะดูเนื้อในหน่อยนะคะ โอ้โห เนื้อไก่นุ่มเด้ง โอ้โห ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะ ร้อนมาก เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ชาติถึงพริกถึงขิงมากเลยค่ะ อื้อหือ อร่อยเข้มข้นมากเลยอะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ทำทานเล่นหรือว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวหรือทานกับข้าวก็อร่อย ขั้นตอนก็ง่ายด้วยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ